自害しろ。自害しろ。
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนการทำคาถาฟรีเลนนะครับ ซึ่งคาถาฟรีเลนนี่ก็มีมาสักพักแล้วแต่ผมเพิ่งมาสอนทำ โอเค ก็สอนสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับผม ก็อย่างแรกครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูคาถาฟรีเลนกันเลยว่ามันต้องใช้อะไรยังไงบ้าง ก็ให้เราไปที่เกาะส้มนะครับ หรือเกาะใบไม้ร่วงนี่เอง นี่เกาะนี้เลยนะ โอเค แล้วทุกคนจะเห็นบ้านอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนมาเลยครับ มาเลย มันจะอยู่จุดเดียวกับการทำของ Shadow นะครับ นี่ที่คาถาฟรีเลนจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับผม นี่เป็นรูปร่างอย่างนี้เลย ซึ่งของการทำคาถาฟรีเลนครับ ก็ มี อันนี้ครับ pink ไอ้พวก mana stone นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ย คือเราต้องเอามา craft นะครับ เอามา craft อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ก็มี pink แล้วก็คัมภีร์แล้วก็พวกของทำไอ้พวกนี้นะครับ ในการที่เราจะได้ของพวกนี้เนี่ยที่มันเป็นอย่างล่างเนี่ย คือคุณเนี่ย ต้องมาตรงนี้ครับนี่กดตรงนี้นะครับผม มาเตาไฟตรงนี้นะครับ ก็ทุกคนจะเห็นนะครับ ว่ามันมีให้ craft อยู่นะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยต้องใช้ mana stone กี่อันนะครับผม gem ก็500นะครับ อย่างเช่นทุกอันจะใช้เหมือนกันนะครับ mana stone 25นะครับ ซึ่ง mana stone เนี่ย คือได้ง่ายครับ ได้แบบหาไม่ยากนะครับ ซึ่ง mana stone จะ drop จากบอสนะครับ บอสทั่วไปนี่แหละครับผม บอสที่แบบ เกาะนู้นนะครับ เกาะแบบ บอสอะไรก็ได้ครับ ขอเป็นบอสที่แบบเกิดจากเกาะเองอะ ใช่ บอสเกาะหิมะใหญ่ก็ได้ คุณจะเสกบอสเกาะหิมะใหญ่ก็ได้ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ mana stone หรือบอสกลางที่เกิดทุก5นาที อยู่ตรงนั้นที่เมาส์ชี้ไว้ตรงนั้นก็ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมจะสอนการทำคัมภีร์นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคน มานี่ครับ คือการทำคัมภีร์ของ ชื่อนะลืมแล้ว ฟรีเลนนะครับ ใช่ คัมภีร์ฟรีเลนนะครับ ก็เราต้องไปเสกบอสก่อนนะครับ ซึ่งการที่เราจะเสกบอสได้เนี่ย ให้ทุกคนทำตามผมนะครับ ให้เราอะ ทำ quest ทุกเกาะนะครับ quest ทุกเกาะที่แบบมี quest นะครับผม โอเคเดี๋ยวทุกคนจะทำตามเกาะแต่ละเกาะตามผมเลยก็ได้นะ นี่ครับข้อแรกนะ ก็เนี่ย ทำ quest นะครับ แล้วก็ ตี3ตัวที่มันเขาบอกไว้นะครับ ก็ตีไป โอเค ต่อไปก็ quest ตรงนี้ต่อครับ ต่อไปเขาก็ไปเกาะบากี้เลยครับ พอเริ่มต้นเสร็จแล้วก็ไปเกาะบากี้นะครับ ก็ให้ทุกคนทำ quest ทุกเกาะครับ ใช่ เดี๋ยวดูผมแล้วทำตามผมเลยก็ได้ ก็นี่ครับผม3ตัวแล้วก็ไปเกาะ ลิงนะครับผม นี่ ทำให้หมดทุกเกาะนะครับ quest เนี่ย คือถ้าไม่ทำหมดแบบเกาะที่มี quest ให้ทำนะครับ ไอ้ quest อย่างเงี้ย จะแบบว่าเราต้องแบบฆ่าตัวนั้นตัวนี้กี่ตัวอะไรบ้างเงี้ย ต่อไปครับไปเกาะหิมะนะครับผม โอเค แล้วก็กดรับ quest นะครับ แล้วตี3ตัวนะครับ แล้วต่อไปครับเกาะ ทหารนะครับ นี่ แล้วก็ตี3ตัวนะครับผม ต่อไปนะครับ คือเราต้องตีเลย คือเราต้องตีบอสเกาะกลางนะครับ ที่เกิดทุก5นาทีครับ คือเราแบบตีพวกนี้เสร็จเนี่ย ตี quest ไอ้พวกนี้เสร็จแล้วหมดแล้วเนี่ย เราต้องมาตีบอสเกาะกลางนะครับ เนี่ย เห็นปะที่ยืนอยู่อะ ที่นั่งอยู่อะ เอ้ย ยืนดิ นั่งได้ไง คือต้องเป็น บอสเกาะกลางเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ ถ้าเราไม่ตีเนี่ย เราจะเสกบอสไม่ได้ครับ โอเคมา เสกบอส ชื่ออะไรผมลืมอีก <laughs> เสกบอสนะครับ เสกบอสเพื่อเอาคัมภีร์ไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ตีเลย เห็นไหม เราจะได้ mana stone ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ mana stone มา3อัน เราตีบอสอะไรก็ได้ ยังไงเราก็ได้ mana stone อะ แต่ถ้าดวงไม่ดีหน่อยก็มีสิทธิ์ไม่ได้นะครับ แต่มันก็มีสิทธิ์ได้เกือบ 100% อะ mana stone อะ ว่าทุกคนตามผมมาเกาะนี้นะ จากนั้นครับ มาหลังเกาะตรงนี้นะครับ ได้เห็น นี่ครับ คุยเลย โอเคเห็นปะมันก็บอกว่า ได้เสกบอสมาให้เราแล้วนะ ที่เกาะนี้ครับ เกาะสังเวียนนะ นี่เกาะนี้เลย ข้างๆเกาะนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นปะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขอ ตี โอเค ได้ลาละ นี่ครับ เราได้คัมภีร์นะครับ ที่เมื่อกี้ มันขึ้นให้อยู่ เราก็มีสิทธิ์ได้ mana stone จากบอสตัวนี้ด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับผมมีคัมภีร์แล้วนะครับ แล้วก็ mana stone ครบแล้วนะครับผม คือ mana stone อ่ะ ผมแนะนำให้เก็บประมาณ 135 อันนะครับผม ใช่ มันจะได้พอดีแบบ สามารถ craft ได้เลยครับ craft ได้แบบพอดีอ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็มีครบหมดทุกอย่างนะครับผม ถ้าเรามี mana stone เสร็จแล้วให้เรามา เกาะ ส้มหรือเกาะ ใบไม้ร่วงนะครับ ก็มาตรงนี้บ้านหลังนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค จากนั้นนะครับมาที่เตานี้แล้วก็มา craft นะครับ เห็นไหมมันจะบอกว่าต้องใช้ gem 500ก็ mana stone ทุกอันนะครับ เหมือนกันหมด โอเค ก็ craft ไปเลยครับ โอเค ตอนนี้ผม craft ครบที่เรียบร้อยนะ จากนั้นนะครับ เนี่ย เห็นปะ ก็สามารถแลกได้เลยนะครับ ก็เนี่ย ต้องมี mana stone อีก10อันนะครับผม ที่ drop จากบอสอะ แล้วก็คัมภีร์นะครับ แล้วก็ ของ craft ในเตา ที่ผม craft ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ gem อีกประมาณพัน ไม่ใช่1,500ดิ 15,000นะครับผม โอเค ก็ craft ได้เลย กด craft ได้เลยแต่ผม ขอยังไม่กดแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้ว ใช่ ผมมีอยู่แล้ว นี่นะครับ คือจะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ คือแรกมามันจะเป็นอย่างนี้ให้เราก่อนแบบให้เรากดใช้นะครับ คือมาเดี๋ยวเรากดใช้เลย โอเค ตอนนี้เราได้ที่เรียบร้อยนะครับผม นี่มาเดี๋ยวดูก่อน ไหนว่านี่ครับ คาถา ฟรีเลนฟรีเลน ฟรีเลน คาถาฟรีเลน โอเคมา เดี๋ยวเรามารีวิวคาถาฟรีเลนกันดีกว่า คือการทำนี่แบบทุกคนทำได้หมดนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับผม แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะ โอเค มา ก็ skill คลิกนะครับ คลิกก็จะแบบ เฮ้ย เฮ้ย สวยนะ นี่ครับ 1 2 3 4 โห skill ที่4แบบว่า เห็นปะ โคตรสวย เห็นไหม 1 2 มันจะแบบจ้วงๆก่อนนะ เนี่ย จ้วงจ้วง2ทีก่อนนะครับผม และครั้งที่3ก็คือการฟันนะครับ ฟันฟาดนี่เอง และ skill 4ก็คือแบบ นี่ครับสะบัดปล่อยพลังเวทออกไป นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ นี่ ต่อไปครับ ไป skill Z กันดีกว่า skill Z นะครับ โอ้ skill Z คือการ เหมือนแบบชูปะได้ชูไม้ปะ ตรงไหม ผมไม่รู้นะชูไม้ป่ะเมื่อกี้แต่เหมือนแบบจะชูไม้แล้ววงเวทก็จะออกมาเนี่ย รอนะครับรอคุณเอาหนึ่งนี่ครับอ๋อชูไม้แล้วก็ ปล่อยวงเวทออกไปนะครับผมก็ระยะก็ประมาณตอนแรกผมอยู่ตรงนี้ก็ประมาณโดนถึงตรงนี้นะครับ ก็ไม่ไกลมากครับ ก็ประมาณนี้นะ2ตัวนี้ประมาณ2ตัวนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย เห็นป่ะประมาณ2ตัวนี้นะครับนี่ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าแบบเอาชัวร์ๆนะระยะ นี่ ต่อไปนะครับไป skill X แล้วผม skill X ก็ skill X ก็จะเป็นแบบว่า เดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้เลยนี่ อ๋อ คือการแบบว่า ระเบิดนะครับ ระเบิดไฟออกมา เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ ว่าวงมันกว้างหรือเปล่ามันแหละ ขอลองอยู่ตรงกลางนี้แล้วกัน กว้างนะเห็นปะ โดนรอบๆนี้นะเห็นปะครับ แถมเอฟเฟกต์อย่างสวยอะวงแหวนนะ ลองใหม่ลองใหม่อีกทีนึงมา โคตรสวยแบบกว้างเลยนะครับ เอ้ยอ๋อ มันตามทิศทางเมาส์ของเรานะครับผมนี่สมมุติผมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ปล่อยลูกไฟไปนะครับ เห็นปะ มันตาม นิ้วเราเลยนะครับผม ถ้าเรา กดให้มันแบบไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้นเลยนะ แบบเราแบบไม่ต้องอยู่ใกล้ศัตรูก็ได้นะครับ เนี่ย เห็นปะ โคตรสวยแถมวงกว้างอย่างกว้างนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น skill C นะครับ โอเค เฮ้ยมันเขาพูดอะไรเนี่ยนะ พูดชิบจิอะไรนี่แหละแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวชิบจิ โหสามตัวนี้โดนนะครับ เดี๋ยวผมแบบลองอยู่ตรงกลางนี้ก่อนแบบ มันจะวงกว้างมากหรือเปล่า กว้างอยู่นะกว้างอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบบประมาณเนี้ยที่ผมวงเมาส์อยู่นะ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้คงไม่ถึงนะ เนี่ยตรงนี้คงไม่ถึงนะครับ เนี่ย ก็ไม่ได้กว้างนะครับ ลูกไฟยังกว้างกว่านะครับผม เห็นปะ ก็น่าจะแรงนะครับ แต่เดี๋ยว เรื่อง damage จะค่อยมาพูดอีกทีนะครับผม ต่อไปครับ skill V นะครับผม อ๋อ skill V คือการเหมือนแบบปล่อย น้ำแข็งให้ศัตรูแข็งอ๋อ นี่ อ๋อจริงด้วยครับ ก็กว้างอยู่นะ skill เนี้ย สวยได้ไง นี่เอาใหม่ แถม cooldown เร็วนะครับ เร็วอยู่นะ คือแบบชูไม้สิบไปด้านขวานะครับผม ปล่อยแสงออกไป แล้วก็แข็งนะครับศัตรูแข็งประมาณสักแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ไงสักแป๊บหนึ่งนะนี่ ก็ประมาณ กี่วิอะ ประมาณสัก5 วิประมาณ5 วิพอได้ไหม ประมาณ5 วิครับ หรือไม่ก็3 วินี่แหละ อย่าง1 2 3 4 5ก็ประมาณสัก4 วิ5 วินี่แหละ ถ้าแบบชัวร์ๆก็ประมาณ3 วินะครับ ที่ให้แข็งอะ เนี่ย ก็การทำฟรีเลนก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำยากเลยนะครับ สำหรับคนที่แบบอยากจะทำคัมภีร์เรื่อยๆนะครับ ก็ ทำที่ผมแบบสอนไปเมื่อกี้ได้หลายรอบเลยนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย